สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจฉันฉันได้พบเธอ โอลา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 โอลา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  สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะครูมิ้นจะมาสอนหน่วยการเรียนรู้เรื่องครอบครัวมีสุขค่ะ เด็กๆทราบกันไหมคะว่าครอบครัวของเรามีใครบ้าง และมีหน้าที่ทำอะไรกันบ้างคะ ถ้าเด็กๆยังไม่ทราบ เรามาเรียนรู้กันเลยค่ะ
ครอบครัวของเรามีทั้งคุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย คุณพ่อและคุณแม่ แต่เด็กๆรู้ไหมคะว่า ครอบครัวของเรายังมีสมาชิกคนอื่นๆอีก ไปดูกันเลยค่ะว่า สมาชิกในครอบครัวของเรานั้นยังมีใครกันอีกบ้าง สิ่งนี้เรียกว่าผังครอบครัวนะคะเด็กๆ เรามาดูกันค่ะ คุณปู่กับคุณย่ามีลูกคือคุณพ่อของเด็กๆ แต่คุณพ่อก็ยังมีพี่ชาย พี่สาวและมีน้อง เอ เด็กๆรู้ไหมคะว่า พี่ชาย พี่สาวและน้องของคุณพ่อเนี่ย เรียกว่าอะไร เรามาเริ่มกันที่พี่ชายของคุณพ่อ เราเรียกว่าคุณลุง ส่วนพี่สาวของคุณพ่อ เราเรียกว่าคุณป้า และน้องของคุณพ่อไม่ว่าจะเป็นน้องชายหรือน้องสาว เราเรียกว่าคุณอานะคะเด็กๆ
ต่อมาเป็นผังครอบครัวฝั่งคุณแม่นะครับ คุณตากับคุณยายมีลูกคือคุณแม่ แต่คุณแม่ก็ยังมีพี่ชายและพี่สาวรวมทั้งน้อง เด็กๆรู้หรือไม่ครับว่า พี่ชายและพี่สาวกับน้องของคุณแม่ เราเรียกว่าอย่างไร มาเริ่มกันที่พี่ชายของคุณแม่กันก่อนนะครับ พี่ชายของคุณแม่เราเรียกว่าคุณลุง ส่วนพี่สาวของคุณแม่เราเรียกว่าคุณป้า เหมือนกับของคุณพ่อเลยใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นน้องทั้งน้องชายและน้องสาวของคุณแม่ เราเรียกว่าคุณน้านะครับ
ทีนี้เด็กๆก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่า ครอบครัวของเรานั้นมีสมาชิกคือใครกันบ้าง
เรื่องต่อมาหน้าที่ของบุคคลในครอบครัวค่ะ คุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย หน้าที่เลี้ยงดูลูกหลานอยู่ที่บ้านค่ะ คุณพ่อ หน้าที่เลี้ยงดูครอบครัวและทำงานนอกบ้าน คุณแม่ หน้าที่ดูแลครอบครัว ทำงานบ้าน และบางบ้านคุณแม่ออกไปทำงานนอกบ้านค่ะ ลูกชาย ลูกสาว มีหน้าที่ตั้งใจเรียนและช่วยทำงานบ้านค่ะ แต่ละครอบครัวอาจมีจำนวนสมาชิกและหน้าที่แตกต่างกัน
เด็กๆรู้กันแล้วใช่ไหมคะ ว่าสมาชิกในครอบครัวของเรามีใครกันบ้างอ่าสัปดาห์หน้าเด็กๆคอยลุ้นกันนะคะ ว่าครูมิ้นจะนำคลิปวิดีโออะไรมาสอนเด็กๆค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย